Wiggle, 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 yeah. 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 Wiggle, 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 yeah. Yeah.
สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งมาซึ่งค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็คือเจ้าตัว eNVR นั่นเอง หลายๆท่านที่เคยดูคลิปรีวิวของทางผมนะครับ ก็จะเห็นตัวเครื่องบันทึกที่เป็น EDVR ออกมาแล้ว ตัวนี้รุ่นใหม่เป็น eNVR เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวมันรูปร่างมันแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีข้อดีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวดูกันพร้อมๆกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้มีอุปกรณ์นะ เดี๋ยวผมให้ดู มีคู่มือนะครับ ใช้ไหมก็ไม่ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอุปกรณ์นะครับ ข้างในอุปกรณ์มีอะไรบ้าง มีเมาส์นะครับ มีสาย power มีอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สายแลนหมดแล้ว ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็ผมว่าเล็กมากเนี่ยนี้ดูเทียบกับมือผมนะ นี่ครับ บางนิดเดียวเอง แค่นี้นะครับ ดูรอบๆ ข้างหลังก็จะเป็นพอร์ต PoE นะครับ รุ่นนี้เป็น8 Channel PoE นะครับ มีพอร์ต LAN นะครับ แล้วก็มี HDMI แล้วก็มี USB 2 พอร์ต แล้วก็มีตัวที่เสียบอะแดปเตอร์ แล้วก็มีน็อตต่อ ground นะครับ น้ำหนักผมว่าเบาเบามากเลย ลองเทียบกับสวิตช์อันนี้เป็น Smart Manage นะครับ 8 พอร์ต นี่ครับ จะได้จินตนาการออกนะครับ แค่นี้เองนะครับ เทียบกับเจ้า EDVR นะครับ นี่ EDVR จะหนากว่า เทียบกับกล่อง iPhone นะครับ แค่นี้เอง ก็ติดตั้งง่ายนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งประยุกต์อยู่ในสถานที่ที่มันไม่ต้องใช้พื้นที่กว้างนะครับ แล้วก็ทำให้งานติดตั้งเราเนี่ยสวยงามมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับ ผมทำการเปิดฝาตัวเครื่องออกมา แล้วก็มาดูข้างในกันนะครับ มีแค่นี้เองนะ พอเอาฝาออกแล้วยิ่งเบามากนะครับ ก็จะมีตัว memory เขาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเรามองเห็นอยู่ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ไหนๆก็ดูแล้ว ลองดูว่าตัวสล็อตเสียบเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรบ้าง ก็อันนี้หลังจากที่เราถอดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวเหมือนเป็น sink ระบายความร้อนนะ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ก็จะเจอเจ้าตัวนี่ครับ เป็นตัว SSD นะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็น960 กิกนะครับ อย่างตัวที่ผมได้มาตัวนี้ จริงมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะ ผมแกะออกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ดีมากเลย นี่มันดึงออกได้ในที่ผมชอบ นั่นแปลว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนตัว memory ตรงนี้ได้นะครับ สามารถเพิ่มความจุได้นะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าเมื่อเทียบกับเจ้าตัว EDVR เนี่ย ตัวนี้เป็นอนาล็อกนะ เนี่ยครับ มันถอดไม่ได้ เห็นปะมันบิ้วมาเลยนะ แต่ตัวเนี้ยมันถอดได้ อันนี้ส่วนตัวผมว่าค่อนข้างสะดวกนะทำให้เราสามารถที่จะประยุกต์การใช้งานได้นะครับ ต้องการเก็บข้อมูลที่อาจจะอยากจะบันทึกได้ยาวนานมากกว่าเดิมเนี่ยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ให้มาเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูนะครับ เป็นของ Hiksemi นะครับ ก็เป็น Hiksemi เนี่ยก็เป็นอีก business หนึ่งของทาง Hikvision นะครับ ซึ่งหน่วยงานนี้เขาก็จะทำเกี่ยวกับที่เป็น storage โดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SSD หรือว่าพวก Memory Card ต่างๆนะครับ ใครที่ทำธุรกิจด้านนี้สนใจนะครับ ก็ลองไปดูข้อมูลได้นะครับ เรียกว่า Hiksemi นั่นเอง เดี๋ยวต่อมาเรามาดูตอนเปิดเครื่องบ้างนะครับ ว่าการใช้งานเนี่ยมันจะง่ายมากแค่ไหน ตอนนี้ผมมีกล้องตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกล้องความละเอียด 4 ล้านนะ เป็นแบบ PoE ก็เดี๋ยวทำการเปิดเครื่องเลยนะครับ เสียบอะแดปเตอร์เลย ด้านหน้าก็จะมีไฟนะครับ เป็นไฟ power ไฟ hard disk แล้วก็ตัวไฟที่เป็นระบบ network นะครับติดแล้ว ก็ทำการเสียบนะครับ สายแลนอันนี้มาจากตัวเราเตอร์ที่บ้านผมนะ ก็เสียบเข้าไปนะครับที่พอร์ตแลนส่วนอันนี้นะครับเราจะเสียบ PoE นะครับพอร์ตที่ 1 เข้าตัวกล้อง แล้วก็การตั้งค่าทั้งหมดในวันนี้นะครับผมจะไม่เปิดคอมพิวเตอร์เลย ไม่ต่อจอมอนิเตอร์เลย สามารถทำงานผ่านแอปพลิเคชันตัว Hik Partner Pro ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจแอปพลิเคชันนี้ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆของทางผมได้ ค่อนข้างมีฟังก์ชันที่ใช้งานได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเดี๋ยวลองเปิดดู เปิดแอปขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้ตัวแอปฉลาดมาก ตอนนี้มันเจอเลยนะครับว่าตัว eNVR ตัวนี้นะครับทำการเชื่อมต่ออยู่ มันให้เราทำการ activate ได้เลย เราก็กด activate เลย จากนั้นเนี่ยมันทำการให้เราใส่รหัสผ่าน ต้องตั้งรหัสผ่านของตัวอุปกรณ์ก่อน ก็ตั้งได้เลยนะครับ รหัสผ่านนะครับ เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่เป็นสินค้าใหม่ของทาง Hikvision เนี่ยจะไม่สามารถตั้งรหัสผ่านแบบตัวเลขที่มันเรียงกันได้ เช่น 1 2 3 4 5 หรือคำว่า admin หรือว่า 5 4 3 2 1 หรือว่าตัวเลขเบิ้ลได้นะครับ อันนี้ต้องตั้งให้ค่อนข้างยากในการที่จะถูกคาดเดานะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าตั้งแล้วให้จดรหัสผ่านไว้ให้ดีนะครับ ก็กด next นี่ครับ อันนี้ที่ผมชอบนะ มันทำการ activate ให้ทำการ เดี๋ยวดูนะครับ มันทำการกำลัง config network ให้นะครับทำการเช็คว่าเฟิร์มแวร์เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดหรือยังทำการตั้งเวลาให้เลยนะครับ บางทีเราจะเห็นว่าบางทีตัวเครื่องเนี่ยมา GMT บวก 8 แต่ว่าบ้านเราเป็นบวก 7 เนี่ยเราลืมตั้ง แล้วก็สุดท้ายทำการ format ให้เลย ทั้งหมดนี้ทำโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลงลืมขั้นตอนไหน จากนั้นกด next เดี๋ยวลองดูซิ นี่นะครับ ก็ภาพมาแล้ว นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยเรากดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่นผมกดตรงนี้นะเนี่ยครับบอกหมดเลยว่าเราจะตั้งค่าที่ความละเอียดเท่าไหร่ stream เป็นแบบภาพและเสียงหรือเปล่า ถ้าเป็นกล้องมีไมค์ก็จะตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือสามารถที่จะตั้งค่าความสว่างต่างๆเห็นไหมฮะตั้งภาพ brightness ครับเนี่ยเลือกความสว่างตรงนี้ได้เลยผมลองเลือกมืดๆเนี่ยครับภาพก็จะมืดเลยเห็นไหมผมเลือกสว่างเลย ภาพก็จะสว่างขึ้นมาเลย อันนี้สะดวกมากๆ เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเราเสียบกล้องทุกตัวก็สามารถที่จะดูภาพได้เลย ไม่ต้องมาตั้งค่า IP ต่างๆ ให้วุ่นวาย พอเสร็จแล้วนะครับ ก็เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรากด next จากนั้นเนี่ยตัว Hik Partner Pro เนี่ยเขาก็จะถามว่าให้เราทำการ add ตัวอุปกรณ์เนี่ยเข้าไปใน site เป็นมีการสร้าง site ขึ้นมา เพื่อเอาไว้สำหรับที่จะมาดูแลหลังการขายให้ตัวอุปกรณ์ของลูกค้าบ้านนี้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งเขียนชื่อได้นะ ผมก็ตั้งไป นี่ครับก็ตั้งแบบนี้แล้วก็เลือกนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยคือตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในวงแลนบ้านผมนะของจริงเราไปเจอหน้างานก็จะเจอแค่อุปกรณ์ตัวเดียวถ้าที่นั่นมันมีเพิ่งติดตั้งใหม่จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็รอสักครู่เนี่ยครับเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยสะดวกมากๆ เพราะว่าเราจะทำการส่งมอบ site เนี่ยให้กับลูกค้าได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเอามือถือลูกค้าเนี่ยHik-Connect ของเขาเนี่ยมาสแกนที่หน้าจอ QR code แล้วนะครับ ขอแค่ลูกค้าสมัครตัว Account ของตัว Hik-Connect ให้เรียบร้อย จากนั้นเรากด transfer นะแล้วก็เลือกได้ว่า permission ที่เราจะเข้าถึงเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเราจะเข้าถึงแค่ไหนระบบก็จะ default ว่าเข้าถึงการ config นะครับสามารถเข้า live view เข้าดู playback บ้านลูกค้าได้นะครับเข้าได้นานกี่ชั่วโมงนะครับเราก็ขอไปได้ ภาพสด 4 ชั่วโมง ภาพย้อนหลัง 8 ชั่วโมง config เข้าได้ไม่มีวันหมดอายุนะครับก็กด next จากนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการนะครับ อันนี้เป็นมือถือสมมุติว่าเป็นมือถือของ end user ลูกค้านะครับ ก็สมัครตัวHik Connect ให้เรียบร้อย กดเข้าแอปนะครับ จะเห็นว่าไม่มีอุปกรณ์เลย แต่ว่ามือถือของเราเนี่ยเป็น QR code ถูกไหมครับ อันนี้จะแคป QR code ส่งให้ลูกค้าทางไลน์ก็ได้นะ หรือว่าถ้าอยู่ด้วยกันก็เอาเขาเนี่ยนะครับมากดสแกนนะครับ กดตรงนี้ แล้วกดสแกน QR code เหมือนที่เราจะไปสแกนที่ตัวหน้าจอเหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็มาสแกนตรงนี้แทนนี่ นะครับเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้มีบริษัทอะไรนะครับ แล้วก็ส่งอุปกรณ์ serial number ตัวไหนมา ลูกค้าก็กดตกลงนะครับ จากนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เราขอมาขอการเข้าถึงตั้งค่าแบบถาวรนะครับ เข้าดูภาพสด 4 ชั่วโมง เล่นภาพ 8 ชั่วโมงนะครับสมมุติผมเป็นลูกค้าเนี่ยผมไม่ให้ก็ได้นะ ผมกดออกก็ได้ให้แต่ config ก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วก็กดตกลง นี่ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันของลูกค้าได้แล้ว สะดวกมากๆ กดดูภาพได้เลย
หลังจากที่เราได้เล่นในส่วนของการตั้งค่าผ่านแอป Hik Partner Pro ไปแล้ว อันนี้พามาดูในตัวเครื่องนะครับ เมนูของตัวเครื่อง eNVR เนี่ยว่ารูปร่างหน้าตาเมนูเขาเป็นอย่างไรบ้าง ก็หลังจากที่ผมทำการใส่รหัสตัวเครื่องเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอเมนู ซึ่งเมนูเหมือนเดิม อันนี้ดีมาก เพราะว่าทำให้เราไม่ต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ใหม่นะครับ ใครที่เคยใช้อยู่แล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมเลย มีเมนูการดูภาพสดภาพย้อนหลังการตั้งค่าต่างๆ ก็จะมีให้เราเลือก แต่ว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นว่าทำไมเมนูการตั้งค่ามันดูน้อยๆ เพราะว่าค่า default ของเขาเนี่ยนะครับมาเป็นโหมดพื้นฐานนะ เราต้องคลิกตรงนี้นะครับนี่เปลี่ยนให้เป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญ โหมดผู้เชี่ยวชาญก็คือว่าตรงนี้มันจะเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าเห็นไหมครับ ตั้งค่าเครือข่ายนะครับ เข้าถึงแพลตฟอร์มนี่มี Hik Connect นะครับ อันนี้เชื่อมต่ออยู่กรณีดูผ่านแอป Hik Connect หรือว่าใครที่ต้องการจะเอาเครื่องบันทึกอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็มีโปรแกรมอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เช่นคนละจังหวัดกันต้องการดึงภาพมาแสดงผ่านแอป iOS หรือ 2 หรือว่าผ่านตัว Hik Central นะครับก็ใช้โปรโตคอล iSub ได้เลย ซึ่งตัวเครื่องตัวเล็กๆ ตัวเนี้ยก็เล็กแค่นี้แต่ว่ารองรับ iSub ด้วยดึงภาพผ่านข้ามวงแลนได้เลย โดยที่ไม่ต้องอาศัย VPN หรือว่าอุปกรณ์เสริมใดๆทั้งสิ้น อันนี้สะดวกมากๆนะครับ มาที่เมนูกล้องนะครับ เมนูกล้องก็จะมีการเชื่อมต่อเหมือนกับเครื่องบันทึก PoE ทั่วไปเลย แล้วก็มีการตั้งค่า PoE ลองไปดูนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กแต่ว่ารองรับ PoE ระยะไกลด้วยโอ้อันนี้แจ่มมาก ก็ระยะไกลเนี่ยสามารถเดินสายได้ถึง 250 เมตรเลยนะครับ สายแลนแนะนำเป็นตัว Cat 6 นะครับ ก็สามารถติ๊กเลือกได้ แล้วก็มีบอกด้วยนะว่าตอนนี้ตัว eNVR เนี่ยใช้ไฟไปกี่วัตต์เหลืออยู่กี่วัตต์นะ ของผมก็กล้องตัวเดียวเนี่ยใช้แค่ประมาณ 3 วัตต์เอง หรือว่าการตั้งค่ากล้องเห็นไหมครับ ก็สามารถตั้งค่าความสว่างนะครับ ตั้งค่าตัว WDR ก็ได้นะ โดยรวมผมดูแล้วเหมือนเดิมนะ อันนี้ที่ชอบนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่สับสนรวมถึงผู้ติดตั้งรวมถึงลูกค้าเราเองเนี่ยก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับทำให้ลดคำถามที่จะมาถามผู้ติดตั้งได้มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเมนูของตัว eNVR ของเรานั่นเอง
สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับสำหรับเจ้าตัว Hikvision eNVR ตัวนี้นะครับเป็นน้องใหม่ตัวจิ๋วแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างแจ๋วเลยนะครับรองรับการติดตั้งที่สะดวกสบายการกินพลังงานเนี่ยนะครับก็กินน้อยข้างในเป็นตัว SSD ทนต่อการกระแทกต่างๆ ยืดอายุการใช้งานของอ่านเขียนข้อมูลนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ ที่ปัจจุบันเนี่ยทำผ่านตัวแอป Hik Partner Pro ได้แล้วทำให้เราไม่ต้องพกคอมพิวเตอร์หรือว่าพกจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ไปที่หน้างานได้เลย อันนี้ก็ฝากไว้ใครที่สนใจนะครับก็ลองสอบถามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายดูนะครับสำหรับเจ้าตัว Hikvision eNVR ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Hikvision ตัวนี้แจ๋วมากอันนี้ผมชอบนะ แล้วก็ค่อนข้างดูแข็งแรงด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกับสินค้าตัวต่อไปในคลิปถัดๆไปว่าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Wiggle, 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 yeah. Yeah.